วันนี้เราจะมานุ่งผ้าสี่ภาคด้วยผ้าแดงพื้นเดียว อยากรู้เป็นยังไงไปชมกันเลย การนุ่งผ้าแบบภาคเหนือ อันดับแรก จับผ้าแดงให้เท่ากัน แล้วเบี่ยงผ้าแดงไปทางขวา จากนั้นใช้เข็มกลัดติด เพื่อทำให้ผ้าแดงติดกันไม่ให้หลุด นี่ แล้วนำผ้าที่เหลือนะคะ เก็บเข้าไปในด้านขวานะคะ อ่า จากนั้นก็นำผ้าป้ายไปด้านซ้ายอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็จัดระเบียบเรียบร้อยให้มันเท่ากันนะคะ ภาคเหนือของเรานะคะ ผ้าถุงจะยาวกลมเท้าเนาะ จากนั้นนำเชือกมาผูกให้มันแน่นกว่าเดิมค่ะ ผูกไปเลยอย่างนี้เลย ชุบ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  อ่า พอผูกแน่นเรียบร้อยนางแบบหายใจไม่ออกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เก็บเชือกเข้าไปให้มันเรียบร้อยแล้วนำผ้าแดงด้านบนนะคะ ปิดลงมาเพื่อที่จะทับเชือกไม่ให้เห็นเชือกค่ะ ภาคต่อไปนะคะ ภาคที่สอง ภาคกลาง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับผ้าแดงให้เท่ากัน จากนั้นเราก็ใช้นางแบบนะคะ ผูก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 อย่างนี้เลยให้มันแน่นๆ จะเป็นการจับจีบหน้านางแบบมีชายพกนะคะ ชายพกของเราใช้สองนิ้วค่ะ วัดไปเลยสองนิ้ว แล้วก็พับไปพับมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทำตามเราแบบนี้ได้เลยนะคะ พับแบบพัดนะคะ นี่สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เลยค่ะ อ๋อ ข้างที่เป็นชายพกนะคะ เราจะทำชายพกไปอยู่ด้านขวา เพราะฉะนั้นเราจะจับผ้าด้านซ้ายค่ะ อ่า พอเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บ ด้านที่ไม่เรียบร้อยนะคะ เราหันขึ้นอย่างนี้ค่ะ จากนั้นยัดผ้าด้านซ้ายไปที่เอวด้านขวาแบบนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้เลย โอ้โห นางแบบของเรานะคะ มัดแน่นจริงค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นชายพกที่อยู่ข้างๆนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นผ้าที่เหลือนะคะ เราก็จะเหน็บไว้ด้านหลังค่ะ เหน็บไว้เลย อ๋อ ตอนนี้นะคะ เราให้นางแบบนะคะ กางขาเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เวลาเราจะทำการแสดงหรืออะไร ผ้าอาจจะไม่ติดได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำหน้านางนะคะ หน้านางของเราใช้ สาม นิ้วค่ะ จากนั้นพับไปเลยค่ะ เหมือนพัด เหมือนที่เราทำชายพกเมื่อกี้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะให้นางแบบนะคะ จับไว้ แล้วเราก็จะเก็บระเบียบเรียบร้อยข้างล่างนะคะ แล้วก็รูดรูดรูดผ้าลงมาอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อให้ผ้านะคะ เสมอกันเท่ากันเรียงกันอย่างสวยงามค่ะ จากนั้นเราก็วัดชายผ้าด้านล่างนะคะ กับหน้านางของเรานะคะ ให้มันเสมอกัน แล้วให้นางแบบนะคะ เอาเข่าหนีบไว้ เพื่อที่เราจะมาไล่จับผ้าด้านบนค่ะอ่า แล้วก็ไล่ไล่ไล่แบบนี้เลย พอเรียบร้อยแล้วเราก็ให้นางแบบนะคะ ยัดผ้าลงไป จากนั้นเราก็ใช้เข็มกลัดนี่แหละค่ะ กัดลงไปวัดระดับกลางนะคะ ติดยังไงก็ได้นะคะ ไม่ให้เห็นตัวเข็มขัดจะดีมากค่ะ จากนั้นอุปกรณ์นะคะ เพื่อความสวยงามก็คือเข็มขัดนะคะ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ภาคกลางของเราต่อไปนะคะ เป็นภาคอีสานนะคะ จับผ้าแดงให้เท่ากันเหมือนกันค่ะ เบี่ยงไปทางขวา สังเกตได้ว่าจะเหมือนอะไรคะ ภาคเหนือค่ะ แค่น้องนะคะ ผ้า ผ้าซิ่นของน้องนะคะ จะสั้นเสมอเข่าค่ะ จากนั้นเก็บปลายผ้าแดงนะคะ ยัดเข้าไปข้างขวาเหมือนกันค่ะ อ่า จัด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  เอ้า เสื้อนางแบบเบี้ยวแล้วค่ะทุกคน อ่า จากนั้นนะคะ ป้ายมาด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ ให้ชายผ้าซิ่นนะคะ มันเท่ากัน พอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ นำเชือกมาผูกให้มันแน่นเหมือนเดิมค่ะ อ่า พอผูกเสร็จแล้วนะคะ ทำยังไงคะให้มันเรียบร้อย เก็บปลายเชือกนะคะ เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เหน็บๆเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำผ้าแดงนะคะ ข้างบนที่มันเหลือเนี่ย พับลงมาเพื่อที่จะเก็บตัวเชือกไม่ให้เห็นเชือกนะคะ เป็นความเรียบร้อยของเราค่ะ โอ้ เสื้อนางแบบนะคะ เราก็จะยัดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เนาะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ภาคอีสาน ต่อไปนะคะ ภาคสุดท้ายของเราก็จะเป็นภาคใต้นะคะ เราจะลงใต้กัน อย่างแรกเลยจับจีบผ้าแดงให้เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ ใช้เข็มกลัดติดเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมเลย ภาคใต้ของเรานะคะ จะเป็นการจับจีบแบบจีบหางไหลค่ะ ให้นางแบบถือไว้นะคะ เพราะผ้าแดงเรายาวมาก จากนั้นนะคะ พับลงมาเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะทุกคน ไล่ลงมาให้มันเป็นจีบหางไหลแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นางแบบนะคะ จับไว้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้นางแบบยัดลงไปค่ะ แล้วเราก็ไล่จีบหางไหลให้มันเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไล่ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้เข็มกลัดนะคะ กัดลงไปค่ะ ระหว่างกลางเหมือนกันนะคะ อ่า นี่ก็กลัดยังไงก็ได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าให้เห็นตัวเข็มกลัดจะดีที่สุดนะคะ อันนี้เห็นนิดนึงเนาะไม่เป็นไร อ่า จากนั้นใช้เชือกนะคะมาผูกนะคะ เหมือนเดิมเพื่อความแน่นเนาะ ผูกไปเลยค่ะ อ่ะ ผูกด้านหลัง นางแบบเราผอมนะคะ เชือกเรายาวเนาะ อ่ะ ผูกค่ะ จากนั้นทำยังไงคะ เก็บปลายเชือกเพื่อความเรียบร้อยแล้วนำผ้าแดงนะคะ พับลงมาค่ะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ภาคใต้